สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนร้อย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 2 นะ กับเกม Norma Land นะ เกม NFT นะ Free to Earn นะ สายฟรีก็เล่นได้ เล่นบนเว็บและมือถือ อันนี้ผมเล่นบนเว็บไซต์นะ แต่ว่าก่อนจะเข้าก็เข้ายากอยู่นะ จริงๆมันต้องมีกด pop up ตรงนี้นะ ตอนสมัครมันจะมีเหลืองๆให้เรากดนะปุ๊บถ้าเรากดแล้วยืนยันมันจะมีข้อความให้เราติ๊กถูกถึงเข้ามาหน้านี้ได้ ผมงงก็นานทำไมไม่ได้ผมลืมไม่เห็น pop up นะ เข้ามาเนี่ยเราก็จะได้รับรางวัลวันแรกนะ 2,500 นะ รวมกับอันนี้น่าจะเป็นอันเดิมมันน่าจะมีแค่พันเดียวนะ มีสมต่อมาก็น่าจะเป็นให้พลังงานเราไปเริ่มกันเลยนะ หลังจากที่เราแล้วเราจะทำยังไงต่อนะทำตามภารกิจนะของเขาแล้วปุ๊บไม่ออกหรอกนะ <laughs> นะกดตามเขาเลยแล้วกันนะแบบนี้ มีปุ๊บมีกระเป๋านะ มันก็จะมีตามให้กดนะเป็นภารกิจนะ อะไรก็ไม่รู้ เรากดไปโดนอะไรสักอย่างนะ รอก่อนนะ ก็หลายๆเกมเข้ามาเขาจะสอนนะ สอนว่าไอ้นี่คืออะไรอะไรทำยังไงนะก็จะประมาณเกมนี้ก็เกี่ยวกับการทำอาหารดูจากร้านมีหลายร้านมากอุ้ยวัวมีน่าจะเป็นบะหมี่หรือเปล่านะ อันนี้ยังล็อกอยู่นะตัววัวยังเปิดอยู่นะ ดูก่อนอันนี้ทำอะไรได้นะ เราก็มาลองเล่นเบื้องต้นก่อนละกันนะ เพราะนี้เราก็ไม่รู้นะ หลังจากที่ตะกี้เราไปโดนปุ่มอะไรก็ไม่รู้นะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะน่าจะเป็นการผ่านด่านภารกิจนะแต่ละด่านก็จะมีรางวัลนะ แต่ไม่รู้เราจะเล่นได้ไหมนะลองดู ลองมาดูกันนะ กดสอนกดนะปื๊ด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  อันนี้พลังงานเขาน่าจะ มีอะไรให้เราทำหรือเปล่า เราก็งงๆอยู่ แล้วยังไง มันล็อกอยู่เหรอ อ๋อไม่รู้เรื่องนะอ๋อเปิดไปอย่างเนื้อป๊าบป๊าบป๊าบ อ๋อชานหนึ่งปุ๊บปุ๊บเนื้อหนึ่งจานสอง แล้วก็เจียวนะแล้วก็กินไปน้องมาอย่างนี้นั่นเองนะ โอ้ดำดำกินได้ไหมออก นี่ก็เผลอ ทิ้งอ้อมันต้องจิ้มลงถังขยะอ๋อเราจิ้มลงเนื้อไม่ได้โอ้รับเงินป๊าบป๊าบ ปุ๊บนะจานโบ๊ะโบ๊ะบะนี่ยังมีภาพแบบปั๊บปั๊บสุกแล้วเอาไปน้องแน่ โบ๊ะบะ โบ๊ะบะ ปุ๊บเฮ้ย มันต้องการสุกแบบดำๆนี่เหรอ ปึ๊บว่ามันจะมีระดับความแรไม่เหมือนกันละมั้งนะ <laughs> คิดว่านะกินสเต็กนะ ผมก็คิดว่าเป็นเยี่ยงนั้น <laughs> โอ้3 ดาว3กะโหลกนี่ โอ้มันอยู่แฮะ ปึ๊บโบบาโบบานะเราโอ้เชฟมีดในตำนานเรานะ ฟรีแล้วก็จับไปเลยอันนี้เป็นน่าจะเป็นการอัปเกรดเตาเขียงนะน่าดูทรงแล้วนะ มีเงินแล้วก็อัพไปนะ ด่าน2นะ ไป ป้าบอันนี้เราเป็นละป้าบเนี่ย อ่ะ อะไรลูกค้าล่ะ โบ๊ะบะนี่หนึ่งหนึ่ง ป้าบเรียบร้อย น้องมันต้องการ5 คนปะโบ๊ะบะโบ๊ะบะนี่ ต้องการ อันนี้ยายนี่ต้องการเลเนี่ยเล ปั๊บกินไปน้อง ปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวมันจะไหม้เดี๋ยวมันจะเสียของ รอก่อนรอก่อน คุณป้าน่าจะแรเหมือนกัน <laughs> ปั๊บ ปั๊บยังรอ ปุ๊บเก็บเงินก่อนแน่มันอยู่ ปั๊บ ปั๊บต้องการแรงสองคนนี้แร รวดเร็วทันใจนะพอก่อน แต่ของจะเหลือ เฮ้ยมันอีกอันนี้นี่เอามันครบแล้วนี่นะ น้องต้องการอะไร แลไปเลย คุณบริการดีมากไงภาคไป เฮ้ยธรรมดาเราเนี่ย มันอยู่นะมันโอ้นอนอยู่ ดึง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  โทรศัพท์ข้อความ Messenger อดิบไปดิบไป โอเคโอเค กดดิบเปล่าวะ อันนี้เรากดเข้าไปหรือเปล่าหรือเราต้องกดเข้าไปในร้านเอ้าเราต้องกดเข้าไปในร้านเนื้อหรือเปล่าวะ เรากดผิดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ โอ้สนุกอยู่นะ โอ้ถ้ามีเวลาจะเล่นยาวๆนะแต่ว่าติดโรลเลอร์คอยวันนี้ยังไม่เล่นโรลเลอร์คอยเลยนะ เล่นโรลเลอร์คอยก็ประมาณเป็นชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอยู่นะ กว่าจะเล่นครบ50เกมนะ เป็นชั่วโมงนะแต่เล่นไปก็ฟังนิยายไว้นะ รอมันโหลดเสร็จก่อน แต่เราน่าจะไปละ น่าจะไปที่ชอบแล้ว เราโอ้ตังเพิ่มขึ้นมาพลังงานอ๋อพลังงานมันก็ใช่เราต้องควรเล่นให้คุ้มพลังงานเราก่อน อันนี้นี่มันเป็นออเดอร์ออนไลน์หรือเปล่า แต่เราไม่น่าไปกดอย่างนี้นะ ดูก่อนมันจะให้เราทำอะไร ตึง ตึงตึงตึงอ๋อ อันนี้น่าจะเป็นอันดับหรือมั้งโอ้ โหลดตั้งนาน ไป ว้ายรอโหลดนานมาก อ๋อมีออเดอร์มีออเดอร์มีออเดอร์ รีบไป เคเคเคโอ้เยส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  ฉันรู้แล้วสักอย่างหนึ่ง มันมีนี่ขึ้นมาน่าจะให้ ทำภารกิจหรือเปล่าวะ เราก็ไม่รู้นะ โอ้ภาษาอังกฤษก็เยอะแยะเยอะแยะ เอาคนนี้ดิ กดตรงนี้ก่อน อ๋อเป็นการแลกเงินนะ ร้านบัวตะกี้นะ อ๋อร้านบัวตะกี้เป็นภารกิจไปภารกิจไป ใช้พลังงานให้ เยอะๆก่อน ปึ๊บมีลูกค้ากี่คนดูก่อน ลูกค้า5คนโบ๊ะบ๊ะ ปุ๊บ ปึ๊บโอ้โห สุกอย่างไวเลยคุณยาย อะไรวะซอสเหรอปั๊บปั๊บปั๊บแน่ ต้องการซอสเยิ้มจะไปคุณยาย ปั๊บสองไว้ปึ๊บปึ๊บ เก็บตังค์ก่อน ต้องการแร ยังวะ แรแล้ว ปั๊บ ปึ๊บเดี๋ยวรอ น้ำซอสโบ๊ะบ๊ะนี่ไปเลย ดีมากน้องจ่ายเงินด้วย ปึ๊บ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 แหม เป็นแบบไหนแบบแร แล้วจะไป โอ้นี่ซอสนี่ต้องอีกอันหนึ่งปึ๊บ ซอสหนึ่งป้าบป้าบเลยอันหนึ่ง ชานป้าบ เฮ้ยมันดีเว้ย เดี๋ยวเราใช้พลังงานให้มันเหลือเยอะๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยปิดเกมแล้วกันนะ โอเคโอเค มันจะได้อะไรวะ เลเวล4เหรออ่ะ ไปเลเวล4ไปเดี๋ยวเราเล่นจนถึงเลเวล6เลเวล7มา ตึ้งๆ80 บาทแล้วนี่ป้าบป้าบ6 คนลูกค้า6คน จานมาจานขึ้นมาไป ปึ๊บแลแลปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นไงคนนี้กินอะไรกินแบบเดิมสุกๆนะ ตังมา คนที่สองเดินมาเอาไง ปึ๊บปึ๊บอ่ะ ไปยกขึ้นไปยกขึ้นไปแน่ ปึ๊บปึ๊บ เป็นไงนี่ ซอสหนึ่งเยิ้มหนึ่งป้าบไปป้าบ มาปึ๊บปึ๊บ ไปไม่ทัน เอายังไงน้องเนี่ยแบบเยิ้มๆสุกๆ ขึ้นมาก่อนปึ๊บ ปึ๊บ มา อันนี้แบบเยิ้มๆปึ๊บเก็บตังค์เดี๋ยวมาเรียบร้อยนะ ไอ้เด็กคนหนึ่งแล้วนะ โอ้สองอย่างปึ๊บปึ๊บ เยิ้มๆไปป้าบป้าบอันนี้ เวลาเจียนจะหมดเลยนะเนี่ย เกือบทำภารกิจไม่ทันหรือเปล่าวะ มันต้องย่างล่วงหน้านิดนึงใช่ป่ะ เฮ้ยได้1,000พลังงานเรา จะรี2 นาทีเดี๋ยวเราเล่นให้ถึงสักเลเวล8แล้วกันนะ มีคน6 คนปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวมันจะไม่ทันการนะ ไปลบ ไป ฮัลโหลไหนเอ้า ทำไมมันกดถูกใจเราล่ะ ทำไม เอ้า มันไม่ได้บอกอะไรเลยนี่ ปึ๊บปึ๊บ เยิ้มปึ๊บยินไป ไอเด็กคนตะกี้มันไม่ได้บอกอะไรเลยนะ โอ้เราต้องรู้แล้ว เอ้ยไม่ใช่ ยัดน้ำปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ว่าคนกิน2อันเนี่ยเวลามันจะไม่ทันจริงๆเลยนะคุณแก่เข้ามาเนี่ยคุณป้าเอาเยิ้มๆจะไป คุณป้าบอกปวดหลังละ ไม่ใช่มันเยิ้มๆ ป้าบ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  อันนี้ก็เยิ้มๆป้าบป้าบไหน อุ้ยช่างเกินโอ้พอดีพอดี คิดว่าย่างเกินแล้ว โอ้โหเวลาเกือบหมด นี่อมยิ้มอมยิ้มเหรียญเหรียญ อัปเกรดใช่ไหม มันจะปลดล็อกมันต้องทำอะไรล่ะ ให้เราดูเฉยเหรอ โอ้เล่นอยู่เซ็งค้างไม่รู้ค้างขยับไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปนะก็จะมีลิงก์ของอันนี้นะ ลิงก์ของเกม Norma Land นะก็ ใครจะเล่นบนเว็บหรือดาวน์โหลดก็ได้นะโอเคขายของก็สักเล็กน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครการดันเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance สมัครเพียง1นาทีใช้เมลในการสมัครยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน30นาทีความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงแต่ก็มีความเสี่ยงเปิดมา5ปี เว็บเทรดคริปโตอันดับ1โลก OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ2โลกเปิดมา8ปีเป็นเว็บต้นน้ำนะมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงก็ลองสมัคร ดูนะและเทรดดู OKX นะครับ KuCoin เว็บต้นน้ำเปิดมา4ปี Gate.io ก็เว็บต้นน้ำนะมีที่ฟาร์มเงินด้วยฟาร์ม KUB Coin และอื่นๆเปิดมา10ปีนะแอปเบงเว็บต้นน้ำเปิดมา4ปีสายเกมนะโมบอกนะโรโดคอยเล่นเกมได้เงินจริงนะแล้วก็ บิตมาเนี่ยเกม NFT Free to Earn คล้ายๆโรโดคอยโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย